ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม เชื่อว่าสาเหตุของสะพานย่านลาดกระบังที่พังถล่มลงมา เกิดจากรับน้ำหนักไม่ไหว และมีการพลิกตัวของโครงสร้าง โดยไม่เกี่ยวข้องกับตอม่อค่ะ รองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง กล่าวภายหลังตรวจสอบที่เกิดเหตุ ทางยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังที่พังถล่มลงมาในระหว่างการก่อสร้าง ระบุมีแนวโน้มว่าอุปกรณ์ยึดตัวสะพาน หรือรอนเชอร์ รับน้ำหนักไม่ไหว และเกิดการพลิกตัวทำให้ลวดที่ใช้ดึงสั่นสะเทือน และขาด เกิดเป็นเสียงระเบิดที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์หลายคนได้ยินทำให้เกิดการทรุดตัวของสะพาน ยืนยันกรณีนี้ไม่เกี่ยวกับโครงสร้างตอม่อของสะพาน เนื่องจากมีการตอกเสาเข็มลงลึกถึงชั้นทราย และมีความแข็งแรง
มันเป็นอยู่ในขบวนการในการดึงลวด เวลาดึงลวดแล้วเนี่ยมันเกิดเสียงนะฮะมันเกิดเสียงลั่นขึ้นมานะฮะก็คือ concept ของการดึงลวดเนี่ยมันเกิดการระเบิดขึ้นมาส่วนหนึ่งนะฮะมันอาจจะเกิดจาก tendon ขาดก็ดีนะฮะหรือโครงสร้างคอนกรีตของไอตัว girder เนี่ยมันเกิดการเสียหาย เวลามันเกิดการเสียหายขึ้นมาแล้ว มีความเป็นไปได้ที่ไอตัวเครนใหญ่ๆเนี่ยเวลามันเกิดการระเบิดหรือเสียหายปุ๊บมันเกิด vibrate มันเกิดการสั่น แล้วเวลามันเกิดการสั่นแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเวลามันสั่นแล้วเนี่ยมันตั้งอยู่บนเสานึกออกไหมฮะเวลามันสั่นโครงสร้างแบบนี้เหมือนแผ่นดินไหวให้นึกถึงภาพแผ่นดินไหวถ้ามันมีการ vibrate สั่นมากๆเนี่ยมันจะทำให้พลิก แล้วตอนนี้มันพลิกลงมาทางซ้าย เวลามันพลิกออกมาแล้วเนี่ยเสาเนี่ยนะฮะต้นดึงจะขาดไปเลย